สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บินเดี่ยวเที่ยวไทยก็จะพาเพื่อนๆมากันที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับเราจะไปเช็คอินกันที่ต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักที่ใหญ่ที่สุดและมีความสำคัญที่สุดในด้านการคมนาคมและทางด้านการเกษตรของพี่น้องชาวภาคกลางนะครับและต้นกำเนิดก็อยู่ที่ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพแค่สองสามเก้า <laughs> อันนี้คือป้ายกระเซ้าเล่นจากกรมทางหลวงนะครับจริงๆแล้วก็คือสองร้อยสามสิบเก้ากิโลเมตรและแลนด์มาร์คแห่งนี้ก็คือพาสานนครสวรรค์ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ากำลังโด่งดังในกระแสโซเชียลหากผู้ใดผ่านไปผ่านมานครสวรรค์ไม่ได้แวะมาเช็คอินที่นี่ก็เหมือนไม่ได้ผ่านนครสวรรค์นะครับ
นี่คือบริเวณทางเข้านะครับของพาสานนะครับ วัตถุประสงค์เขาสร้างเพื่ออะไรฮะ
สร้างเพื่อเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของต้นแม่น้ำเจ้าพระยาให้ทั้งจังหวัดอะตั้งชื่อแข่งกัน
อ๋อครับ
ในนี้คำว่าภาษาคือผสมผสานมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวเหมือนรูปที่สะพานที่โค้งแล้วมารวมบรรจบกันเป็นหนึ่งเหมือนแบบอ่าคนนครสวรรค์เนี่ยรวมใจเป็นหนึ่งเดียวครับผมเปิดประมาณหกโมงเช้าถึงสองทุ่มทุกวัน
ครับ ใช่ใช่ใช่ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะไหม
ช่วงเทศกาลเยอะครับเยอะ
เขาผ่านมาเนาะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับเพื่อนๆก็ต้องขอขอบคุณพี่โอมนะครับ พี่โอมก็เป็นแอดมิน ของพาสานที่นี่นะครับ ครับก็ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งวันนี้ก็อากาศร้อนนะครับ ช่วงนี้ เป็นฤดูร้อน ฝั่งซ้ายมือที่เพื่อนๆเห็นก็คือเป็นฝั่งแม่น้ำยมน่านนะครับ เนี่ยฝั่งนี้เป็นยมน่าน แม่น้ำยมน่านก็เกิดจากการรวมตัวของแม่น้ำสองสายนะครับระหว่างแม่น้ำยมกับแม่น้ำน่านแม่น้ำยมนี่ก็จะไหลมาจากพะเยาแพร่สุโขทัยพิษณุโลกส่วนแม่น้ำน่านก็จะไหลจากจังหวัดน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกแล้วก็มารวมตัวกันที่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ครับกลายเป็นแม่น้ำยมน่านนะครับแล้วก็ไหลมาที่ปากน้ำโพสถานที่แห่งนี้นะครับ และอีกฝั่งหนึ่งก็คือแม่น้ำปิงวังนะครับเป็นการรวมตัวกันระหว่างแม่น้ำปิงกับแม่น้ำวังแม่น้ำปิงนี่ไหลจากเชียงใหม่ลำพูนตากส่วนแม่น้ำวังก็ไหลจากเชียงใหม่ลำปางแล้วก็มารวมตัวกันที่อำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะครับแล้วก็ไหลผ่านกำแพงเพชรลงมาที่จังหวัดนครสวรรค์ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำยมน่านที่ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ และที่นี่ก็คือพาสาน อาคารสัญลักษณ์ต้นแม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมไปเช็คอินกันด้านบนนะครับ ชื่อพาสานมีที่มาจากคำว่าผสานนะครับคือการรวมตัวกันแต่พาสานก็คือการพาคนเข้าไปสานให้เกิดความผสมผสานกันระหว่างคนสถานที่และสิ่งแวดล้อมนะครับและอีกความหมายหนึ่งก็คือเป็นการรวมน้ำใจของพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ ตอนนี้บินเดี่ยวเที่ยวไทยก็อยู่บริเวณชั้นบนของอาคารพาสาน ซึ่งป้ายก็ได้เขียนไว้ว่าพาสานอาคารสัญลักษณ์ต้นแม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวบินเดี่ยวเที่ยวไทยจะหมุนให้ดูรอบๆนะครับเพื่อนๆดูทางด้านหลังของบินเดี่ยวเที่ยวไทยนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะครับ ไปดูนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ก็เห็นมี นักท่องเที่ยวเดินเข้าไปกันหลายๆคนนะครับ ไปกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ตัวอาคารนะครับ ซึ่งขณะนี้เราอยู่ที่ชั้นบนนะครับ ตัวอาคารก็จะมีรูปทรงคล้ายๆกับเส้นสายที่สอดประสานมาประจบกันเป็นหนึ่งเดียวที่ส่วนปลาย เหมือนกับการรวมตัวของสายน้ำโครงสร้างจะเป็นอาคารที่ทอดยาวคล้ายสะพานนะครับ จะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนที่จุดเริ่มต้นแล้วประสานกันเป็นหนึ่งเดียวที่จุดปลาย บ่งบอกถึงการรวมตัวของแม่น้ำสายสำคัญสี่สายของไทยคือปิงวังยมน่านเมื่อมารวมตัวกันบริเวณนี้ก็จะเกิดเป็นจุดเริ่มของแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของตำบลปากน้ำโพนะครับ ที่มาของคำว่าปากน้ำโพก็สันนิษฐานได้สองประการนะครับ คืออาจจะมาจากคำว่าปากน้ำโพ เพราะเป็นที่ปากน้ำปิงวังยมน่านโพมารวมกันจนกลายเป็นต้นแม่น้ำเจ้าพระยา หรืออีกประการหนึ่งก็คือมีต้นโพขนาดใหญ่อยู่ตรงปากน้ำในบริเวณวัดโพ ซึ่งเป็นที่ตั้งศาลเจ้าพ่อกวนอูในปัจจุบันจึงเรียกว่าปากน้ำโพก็อาจเป็นไปได้นะครับ ยิ่งเราขึ้นมาบริเวณที่สูงสูงเราก็ยิ่งจะมองเห็นทัศนียภาพอันสวยงามนะครับ ทางด้านขวามือก็จะเป็นแม่น้ำยมน่านซึ่งมีสีน้ำที่ขุ่นนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแม่น้ำปิงวัง ซึ่งจะมีความใสของน้ำนะครับ มองจากภาพมุมสูงเราก็จะเห็นแม่น้ำสองสีมารวมกันได้อย่างชัดเจน เดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเนี่ย ก็มีนักท่องเที่ยวมานั่งเช็คอินนั่งพักผ่อนกันนะครับ ลักษณะภายในก็เป็นคล้ายๆโมเดิร์นนะฮะสวยงามครับมีความโค้งมนนะฮะนี่ ภาพจากมุมสูงนะฮะจากบริเวณอาคาร พาสานนะครับ มีความรู้สึกว่าอากาศเย็นสบายมากครับเพราะว่า น่าจะเกิดจากลมที่ผ่านไปผ่านมาได้นะครับอาคารมีความโปร่งจึงทำให้บริเวณชั้นนี้มีอากาศเย็นสบายนะครับนักท่องเที่ยวก็ชอบมานั่งเช็คอินกันบริเวณนี้นะครับเพราะว่าอากาศเย็นสบาย เดี๋ยวเราก็จะลงไปบริเวณชั้นล่างไปสำรวจดูบริเวณรอบๆนะครับว่า จะมีสถานที่ ให้เราถ่ายรูปสวยๆไหมครับ นี่ครับหนูน้อย น่ารักจริงๆนะครับเดินนำหน้าไปเลยนะครับ นี่คือทางลงของชั้นสองนะครับส่วนด้านหน้าที่เรามองเห็นในที่สูงก็คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับซึ่งเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ ทางลงก็ค่อนข้างจะลื่นนิดหน่อยนะครับไม่มีที่จับสำหรับเด็กๆควรจะมีผู้ใหญ่คอยดูแลนะครับอาจจะลื่นล้มได้นะครับ ครับพอเราขึ้นมาถึงจุดโค้งสูงสุดก็ ตอนลงก็จะเป็น slope ลงนะฮะ แต่เขาก็จะมีขั้นบันได เป็นขั้นๆให้เรานะฮะกันลื่นนะฮะ พอมาถึงพักก็จะมี บันไดเดินลงไปทั้งสองข้างนะฮะทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นแม่น้ำปิงวังนะครับส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็นแม่น้ำยมน่านนะฮะเดี๋ยวเราจะหมุนกล้องให้ดูด้านหลังนะครับว่าทางที่ลงมาว่าโค้งสูงแค่ไหนนะฮะนี่ฮะแต่เขาก็ทำขั้นไม้หมอนไว้ให้เราเหยียบเหมือนกันลื่นนะฮะ ที่พื้นนะครับ เป็นขั้นๆนะครับนี่ครับเพื่อนๆพอสุดจากโค้งก็จะเป็นบันไดลงต่อเลยนะครับก็สามารถเดินลงได้แบบสบายๆนะครับลงบันไดแล้วก็ไปเป็นบันไดแยกอีกทั้งสองข้างนะฮะเลือกลงเลยนะครับจะลงด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับที่สุดตรงขาวๆก็คือต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตรงไปไม่ได้นะฮะเราต้องลงทางด้านซ้ายหรือขวาเท่านั้นนะครับ
ขมวลเย็นมากเลยครับ ลมโกรกไปโกรกมา เย็นจริงๆดูดิบน เป็นคนนครสวรรค์ปะเนี่ยหรือว่าผ่านเฉย
ผมอยู่นครสวรรค์เนี่ยแต่ผมบ้านอยู่สุโขทัยครับ
อ้าวบ้านเดียวกับผมนี่ ผมก็อยู่สุโขทัยไง
อ้าวเราก็มาเจอคนบ้านเกิดเมืองนอนนะครับคือ คนสุโขทัยนะครับ บินเดี่ยวเที่ยวไทยก็เป็นคนสุโขทัยเหมือนกันนะครับพี่น้องเอ้ย
โอ้นี่ก็มีซิกแซกด้วยนะฮะ นี่ก็ขึ้นนี่ฮะ เอาออกมานี่แล้วขึ้นนี่ได้ด้วยเหรอเนี่ย นี่ครับเพื่อนๆ ทางนี้ลงมาแล้วก็ นี่มีโค้งขึ้นได้ด้วย อ่าเข้าใจสร้างนะ นี่ครับ มีสองชั้นนะครับ ชั้นบนเย็นมาก โอ้ดีจังเลย นี่ครับเพื่อนๆนี่ลงมาชั้นสองนะครับ
จากข้อมูลนะฮะเห็นว่าด้านล่างนี่คือออกแบบมาเพื่อให้น้ำไหลผ่านได้นะครับ ช่วงเวลาน้ำหลากก็น้ำจะไหลผ่านด้านล่างสามารถ ล่องเรือและชมสถาปัตยกรรมได้นะครับเพื่อนๆนี่ฮะ หน้าน้ำก็ลองมามาชมกันดูฮะล่องเรือลอดใต้พาสานนะครับ เนี่ยฝั่งตรงข้ามนู้นก็เป็นศาลเจ้าพ่อเทพรักษ์และเจ้าแม่ทับทิมนะครับซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของพี่น้องชาวปากน้ำโพและนครสวรรค์นะครับเพราะว่าที่นี่ก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในเรื่องเทศกาลตรุษจีน เราเลือกลงบันไดฝั่งซ้ายนะครับซึ่งเป็นฝั่งของแม่น้ำปิงวังนะครับนี่ฮะ เพื่อนๆสามารถเลือกลงได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ และฝั่งขวาก็เป็นแม่น้ำยมน่านก็เลือกลงกันได้ตามสะดวกเลยนะครับ และสุดขอบปูนสีขาวที่มีนักท่องเที่ยวยืนกันอยู่ตรงขอบปูนตรงนั้นก็คือต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ และถ้าเราหมุนกล้องมาทางขวามือก็จะเป็นแม่น้ำปิงวังนะครับ ข้ามแม่น้ำปิงวังไปก็เป็นตัวเมืองนครสวรรค์นะครับที่เราเห็นตึกอยู่ไกลๆนะครับ ครับนี่ก็คือ ด้านล่างของอาคารนะครับ ปูหญ้าสวยงามนะครับ สังเกตดูพื้นด้านล่างจะเป็นโค้งเว้าลงนะฮะเพื่อให้รองรับน้ำสำหรับเวลาหน้าน้ำหลาก เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ล่องเรือชมสถาปัตยกรรมได้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าเทศกาลนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมาชมความงามมาถ่ายรูปมาเช็คอินกันจำนวนมากนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปทักทาย พี่น้อง นักท่องเที่ยวกันนะครับ
อ๋อที่แถวนี้เหรอ เขาหน่ออยู่อำเภออะไร กำแพงใช่ไหมอ๋อผมใช้แต่สายเอเชียไม่ได้ไปใช้เส้นเดิมสักทีเส้นนี้ไปสลกบาทไปสานุใช่ไหม ใช่ใช่คลองลานนะเดินทางปลอดภัยนะครับสวัสดีปีใหม่ขอให้ทุนวันที่หนึ่งสามใบ
ก็คุยกันภาษาคนบ้านเดียวกันนะครับเพื่อนๆก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาเพื่อถ่ายรูปชมความงามแล้วก็เช็คอินกันอยู่นะครับ ที่นี่คือพาสันจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่สัญลักษณ์ต้นแม่น้ำเจ้าพระยาตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับเดี๋ยว อี พี หน้าบินเดี่ยวเที่ยวไทยจะพาเพื่อนๆไปไหว้พระธาตุจุฬามณีที่วัดคีรีวงศ์บนเขาดาวดึงส์ซึ่งเมื่อขึ้นไปบนสุดยอดแล้วเราก็จะมองเห็นนครสวรรค์ทั้งเมืองเลยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งให้เป็นสีดำเพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปหน้าก่อนใครนะครับ